สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆ หลังจากออกกำลังกายครับ 8 โมงแล้วนะครับ พบกับเมตตาน้อย นี่ๆๆ คนนี้เลย คนนี้เลย เมตตาน้อยๆ นี่ อ้าว อ้าว เดินมาเรื่อยๆ ครับ เดินมาเรื่อยๆ ลูก เดินมาเรื่อยๆ เร็ว มาเรื่อยๆ เลยครับ ไม่ อย่ายกผ้าโชว์จั่งซั้นติแล้ว จ๊ะเอ๋ คนฉีดยามาเมื่อวานนะครับ เมื่อคืนหลับฝันดี มื้อเช้าก็บ่งอแง มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ปล่อยมือพร้อม ปล่อยมือโชว์พร้อม อ้าว มาเรื่อยๆ เลยครับ อ้าว นี่ มาเอากระเป๋าโรงเรียนนี่ กระเป๋าโรงเรียนไปโรงเรียนนักเรียนน่ะ นักเรียนตื่นสวยบ่น้อ บ่สวยจ้า มาเรื่อยๆ เลย มาหยิบเอากระเป๋าเจ้าของ บรรยากาศเมื่อคืนนอนหลับดีอยู่ครับ บ่งอแงนะครับ เอาหยังใส่กระเป๋าแหน่ไปโรงเรียนน่ะ เอาเป็ดน้อยใส่ไปโรงเรียน เป็ดน้อยใส่เข้าไป หอยทากใส่เข้าไปลูก เอาของหนูใส่เข้าไป ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋า ไปโรงเรียนแล้ว อ้าว หลังจากเก็บของเข้ากระเป๋าเรียบร้อย มา ไปโรงเรียนกัน โอ้ คือตัวละเนาะ เด็กน้อยสิไปโรงเรียน มีเซ่ๆ จักหน่อย เอาหยังเพิ่ม โอ้ รีโมทก็บ่ให้เอาไปโรงเรียน อยากได้รีโมทไปโรงเรียนนำติ โอ้ เด็กน้อยจะไปโรงเรียน แต่ว่าจะพกรีโมทไปด้วย แล้วอยู่บ้านเขาจะดูทีวียังไงล่ะคะ โอ้ เด็กน้อยเนาะ อ้าว ให้เด็กน้อยไปโรงเรียนก่อน 9 เดือนนี่โรงเรียนใดสิรับเนาะนี่เนาะ 9 เดือนนี่เนาะ อ้าว บายบายก่อนเร็ว บายบายคุณผู้ชมก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ บายบายก่อนเร็ว บายบาย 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 ไปแล้วจ้า โอ้ย บ่ยอม บ่ยอมดอก งานนี้บ่ยอม ต้องเล่นให้ได้ ปราโมทย์รีโมทนี่ ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ